สวัสดีครับน้องๆอ่ะวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับอ่ะกับในเรื่องของการวิเคราะห์คะแนน Dek หกห้า นะครับให้กับน้องๆ หกหก กับ หกเจ็ด นะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องๆหลายคนก็อาจจะเป็นน้อง Dek หกห้า นะครับที่แบบสอบไปแล้วแล้วรู้สึกโหคะแนนแบบยากมากคะแนนย่ำแย่มากนะครับหรือว่าคะแนนเละมากๆนั่นเองโอเคเราจะมาวิเคราะห์กันโอเคนะน้องๆ Dek หกหก หกเจ็ดสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่ารุ่นน้องเป็นรุ่นที่เปลี่ยนระบบนะครับก็ตั้งใจฟังนะเดี๋ยวพี่จะมาวิเคราะห์คะแนนของอ่าพี่ๆหกห้าให้ฟังนะครับว่าแล้วคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันบอกอะไรกับเรานะครับแล้วเราควรจะรับมือยังไงนะโอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยจะจัดว่าเป็นคลิป อี พี ที่สองนะครับก็จากคลิป อี พี แรกที่เป็นเด็กเปลี่ยนระบบนะโอเคอ่ะอันนี้ก็คือจะอยู่ใน อี พี สองนะครับน้องๆสามารถไปย้อนกลับดูได้นะครับประมาณนั้นถ้าแบบว่ารายละเอียดอะไรยังไงนะโอเคนะน้องๆที่ติดตามช่องพี่ก็จะรู้ว่าของพี่จะแบ่งคลิปเป็นหมวดหมู่นะครับโอเคนะอ่ะพี่ไปไวแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเรื่องในเรื่องของคะแนนกันโอเคนะอันนี้จะอยู่ในหมวดของอันนี้นะครับโอเคคือหมวดข้อมูลข่าวสารอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าในเรื่องของวิชาสามัญดีกว่าอ่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นที่เราคุยกันเยอะนิดนึงโอเคเอ่ออย่างแรกก่อนเลยครับพี่ขอเปิดประเด็นอย่างนี้ก่อนเลยก็คือแน่นอนว่าในเรื่องของคะแนนสามัญอย่างเงี้ยครับก็คือน้องๆที่ได้คะแนนไม่เกินสามสิบในแต่ละวิชา จะโดนตัดสิทธิ์ถูกไหมอันนี้น้องๆรู้กันใช่ไหมครับโอเคนะอ่ะ น้องๆลองดูตรงนี้ครับก็คือสามสิบ อันนี้คือสามสิบนะประมาณนั้นนั่นหมายความว่า น้องๆที่ได้คะแนนตรงนี้ลงมาก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ถูกไหม เพราะว่าได้ต่ำกว่าสามสิบใช่ไหมครับโอเคนะอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าอ่าช่วงจำนวนคนนะครับ จำนวนคนที่สอบในเรื่องของเก้าสามัญเนี่ยมีเท่าไหร่บ้างนะครับโอเคนะอ่ะซึ่งก็มีเท่าไหร่ครับ แสนแสนกว่าคนนะประมาณนี้อ่ะอันนี้พี่ให้ดูอันนี้คือเป็นจำนวนรวมนะครับก็คือประมาณแสนกว่าคนแต่ว่าน้องๆที่จะสอบเข้าสายการแพทย์จริงๆนะครับ ก็คือเขาก็จะต้องสอบคณิตหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะคณิตหนึ่งอันนี้อันนี้คือคณิตหนึ่งนะ อ่ะเรามาดูคนที่สอบคณิตหนึ่งครับ เก้าหมื่นกว่าเห็นไหมเก้าหมื่นกว่าคนคนที่สอบฟิสิกส์ครับ เจ็ดหมื่นกว่าโอเคคนที่สอบเคมีเจ็ดหมื่นสอง โอเคนะอันนั้นมันนั่นหมายความว่าไงครับนั่นหมายความว่าคนที่จะสอบเข้ากสพทหรือว่าอะไรแล้วแต่จะต้องสอบคณิตหนึ่งฟิสิกส์เคมีชีวะถูกไหมครับแล้วก็มีไทยมีสังคมแล้วก็มีอังกฤษ โอเคจะต้องสอบทั้งหมดเจ็ดตัวนี้โอเคนะนั่นหมายความว่าตัวที่น้อยที่สุดนะครับนั่นหมายความว่าจะมีเด็กที่สอบเข้าคณะแพทย์หรือว่าทันตะหรือสอบเข้ากสพทเนี่ยอย่างต่ำนะครับก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าคนโอเคนะซึ่งตำแหน่งทั่วประเทศเนี่ยมีแค่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนนะครับประมาณนั้นอันนี้ไม่ไม่ไม่รวมเอกชนนะอืม นั่นหมายความว่าคู่แข่งเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยอ่าเดี๋ยวพี่ขอลองเขียนนิดนึงนะครับคู่อ่าอัตราส่วนก็คืออันนี้คือเป็นของรุ่นนี้นะพี่ว่ารุ่นนี้น่าอ่ารุ่นน้อง Dek หกหกน่าก็จะมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับประมาณนั้นโอเคนะอาจจะมากขึ้นอ่ะไม่เยอะหรอกเพราะว่าพี่จำได้ว่าอ่าตอนที่พี่เขาสอบครับคู่แข่งพี่มีประมาณ สามหมื่นหกพัน คนนะประมาณนี้เออ สามหมื่นหกพัน แล้วไม่กี่ปีอ่ะประมาณห้าปีเองมั้ง ไม่แน่ใจว่า ห้าถึงหก ปีเนี่ยแหละ ขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน คนแล้ว อันนี้คือรุ่นน้องที่แบบว่าคู่แข่งที่ต้องการเข้าคณะสายการแพทย์มากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าตอนพี่แค่พี่สอบพี่ สามหมื่นหกพัน พี่ว่า สามหมื่นหกพัน ก็เยอะแล้วประมาณนั้น โอเคนะ อันนี้ตั้ง เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ โอเค เอาละ นั่นหมายความว่า คู่แข่งก็จะเยอะครับ เราก็ต้องวางแผนในการอ่านดีๆ เอาละ เรามาคุยในเรื่องของประเด็นน้องๆที่แบบว่าโดนไม่ถึง สามสิบ กันก่อนดีกว่า โอเคนะครับ อ่ะ นั่นหมายความว่าส่วนใหญ่ภาษาไทยส่วนใหญ่เด็กๆเกิน สามสิบ กันไหมอ่ะ เรา เรามาดูคะแนนส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่น้องๆจะอยู่ที่ช่องนี้ก็คืออยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นั่นหมายความว่าภาษาไทยเด็กๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่คะแนนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ แล้วกันนะ อ่ะ เอาพี่ให้อยู่ช่วงนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะ เพราะนั้นจากภาษาไทยที่สรุปอะคะแนนเด็กที่ส่วนใหญ่ที่ได้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ครับ อ่ะน้องๆคิดตามเลยนะ อืม นั่นหมายความว่าอันนี้เป็นของน้อง หกห้า นะ ถ้าเราอยากได้คะแนนไทยเยอะๆ น้องควรยังไงครับ หกสิบ อัพ ถูกป่ะ เออ หกสิบ ขึ้นไป โอเคนะ ฟันธงนะ ภาษาไทยต้อง หกสิบ ขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่ได้คะแนนเกิน หกสิบ คะแนนนะครับ ช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ย มีอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็เอ่อเกิน เจ็ดสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึงพันแล้วประมาณนั้น โอเคนะ ก็คือถ้าเกิน เจ็ดสิบ น้องลอยลำแล้วนะครับ เพราะว่าคนที่เกิน เจ็ดสิบ มีน้อยมากไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะ โอเคนะ อ่ะ อันนี้ก็คือเพราะนั้นภาษาไทยเนี่ย ถ้าน้องรุ่นใหม่น้องเด็ก หกหก ที่จะสอบครับ จำเลยนะภาษาไทยครับ เอาให้ได้เกิน หกสิบ ครับ ถ้าเกิน ถ้าได้ เจ็ดสิบ ขึ้นยิ่งดี อันนี้คือน้องแบบลอยลำแล้วนะ แต่ว่าเอาแบบประมาณ หกสิบ เนี่ยโอเค อ่ะ เรามาไล่ทีละตัว ต่อมาสังคมครับ สังคมเนี่ยน้องๆส่วนใหญ่ได้กันอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ก็คืออยู่ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ ห้าสิบ โอเค พี่ขอเขียนเลยแล้วกันนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เด็กๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ อันนี้คือของสังคมนะ ประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ย คนที่เกิน หกสิบ มีไหม คนที่เกิน หกสิบ มีแค่ สี่พัน กว่าคน จากผู้สอบเท่าไหร่นะครับ จากผู้สอบแสนกว่าคนนะ โอเคนะ เพราะนั้นก็คือสังคมเนี่ยเกิน หกสิบ เป็นไงครับ โอเคครับ สรุปเลยสังคมเกิน หกสิบ โอเค แต่ถ้าไม่ไหวก็คือให้เกิน ห้าสิบ ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิน ห้าสิบ ก็ยังโอเคอยู่ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าทางที่ดีอ่ะก็คือควรเกิน หกสิบ เพราะว่าตำแหน่งมันมีน้อยไง ประมาณนั้น โอเคนะ แต่ว่าแน่นอนว่าไทยกับสังคมเนี่ย มันเก็บอย่างละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ประมาณนั้น โอเค อ่ะ เรามาดูวิชาภาษาอังกฤษกันนะครับ โอเค วิชาภาษาอังกฤษเรามาดูว่าน้องๆส่วนใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่กัน น้องๆส่วนใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ครับ มันคือความ <laughs> น่าเศร้ามาก โอเค พี่ก็เข้าใจแหละว่ามันอาจจะทำไม่ทันเพราะว่า เก้าสิบ นาที แปดสิบ ข้อ น้องดูนะ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ อยู่ที่ช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นั่นหมายความว่าน้องๆที่ตั้งแต่ตรงนี้ไปจะโดนตัดสิทธิ์เลย น่าเสียดายมากนะครับ โอเคนะ แล้วน้องๆที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือขยับมาตรงนี้ สามสิบถึงสี่สิบ มันบอกอะไรเราครับ มันบอกเราว่า น้องๆอังกฤษที่ไม่เก่งอังกฤษนะครับ น้องพยายามดิ้นรนยังไงก็ได้นะครับ ให้ประมาณอยู่ใน สี่สิบ ขึ้นไปอะครับ หรือว่าถ้าเกิน ห้าสิบ ได้จะดีมาก ประมาณนั้น ภาษาอังกฤษนะ น้องๆที่ไม่เก่งอังกฤษนะ เอาครึ่งหนึ่งให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าน้องได้ครึ่งหนึ่งขึ้นไป น้องก็จะอยู่ฝั่งนี้ถูกไหม อ่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอเคนะ ฝั่งนี้ก็คือจะมีอีกหมื่นกว่าคนนะ แต่ว่า เอ่อ คนที่ได้เกิน หกสิบ ก็ ห้าพัน กว่าคน คนที่ได้เกิน เจ็ดสิบ ก็ มีแค่พันกว่าคนนะครับ อืม อังกฤษเกิน เจ็ดสิบ พี่ว่ายากมากสำหรับน้องๆที่แบบว่า เอ่อ อังกฤษเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอังกฤษเนี่ย เอาให้ได้อยู่ในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ อยู่ในช่วงนี้ก็โอเคแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อืม ประมาณนั้น หรือว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆครับ ก็คือเกาะกลุ่มตรงนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็ไปเอาวิชาอื่นให้ได้เยอะๆนะ โอเคนะ นั่นหมายความว่าอังกฤษก็คือมีคนน้องที่ไม่เกิน สามสิบ เยอะมากนะครับ เนี่ย ห้าหมื่น กว่าคน อยู่ในช่วง ยี่สิบสามสิบ อ่ะ เรามาดูคณิตครับ คณิตยิ่งหนักกว่าอังกฤษอีก คณิตน้องส่วนใหญ่มีสมัครเท่าไหร่นะครับ เกือบแสนเก้าหมื่นแปดใช่ไหม อ่า สี่หมื่นสอง อยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบ คะแนนครับ นั่นหมายความว่าเด็กๆส่วนใหญ่ทำคณิตไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็อีก สองหมื่น กว่าก็ โดนตัดสิทธิ์จากอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ครับ อันนี้นั่นหมายความว่า เอ่อ กสพทนะครับ ก็คือ น้องรวม ลองรวมตัวนี้คร่าวๆนะครับ ลองรวมนะ หก นะครับ อ่า หกหมื่น กว่า เจ็ดหมื่น กว่า ประมาณ แปดหมื่น ครับ นั่นหมายความว่า เฮ้ย พูดเป็นเล่นเยอะนะ คือ เก้าหมื่น คนน่ะ แต่ว่าเด็กอ่ะโดนตัดสิทธิ์จากคณิตตั้ง แปดหมื่น กว่าคนนะครับ เยอะมากเลยนะ โอเคนะ อืม นั่นหมายความว่าคณิตน้องๆที่เกิน สามสิบ นะครับ มีอยู่แค่ แปดพัน คน แล้วเอาง่ายๆคือเลขอ่ะ ถ้าน้อง น้องเกินเลข สี่สิบ เกิน สี่สิบ นะ จะมีอยู่แค่ สามพันหกร้อย คนเองนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าน้องๆที่ไม่เก่งเลขนะ พี่ตั้งเป้าเลยครับน้อง ทำไงก็ได้นะ เอาให้ได้ ห้าสิบ ขึ้น นะครับ เลขอ่ะ ห้าสิบ เอา ห้าสิบ เป๊ะก็ได้เนี่ย น้องก็จะอยู่ในช่วงนี้ ก็คือยังมีโอกาสแบบว่าได้เสี่ยง เสี่ยงได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าพี่รู้ว่าเลข หกสิบ มันอาจจะยากใช่ไหม เพราะเลข หกสิบ ขึ้นไปมีอยู่แค่ แปดร้อย กว่าคนเองนะครับ โอเค เอาให้ถึง ห้าสิบ ก็เก่งแล้วประมาณนั้น ดังนั้น อ่า ในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการทำเลขนะครับ วิชาไหน เดี๋ยวพี่บอกค่อยบอกเทคนิคแล้วกันนะครับ ว่าเวลาเลขเนี่ย เวลาสอบเต็มๆเนี่ย เราควรจะเอาเวลาไปทุ่มตรงไหนดีนะครับ ประมาณนั้น อืม เรามาดูฟิสิกส์ครับ อ่า ฟิสิกส์น้องๆส่วนใหญ่ก็ทำไม่ค่อยได้พอๆกับเลขเลยนะ เอ่อ น้องๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ ช่วงคะแนน สิบถึงยี่สิบ ครับ แล้วก็ช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ก็ สองหมื่น กว่าคน นะครับ สองหมื่น อันนี้เกือบ สามหมื่น นะ แล้วอันนี้ก็คือ ศูนย์ถึงสิบ เนี่ย ประมาณนั้น นั่นหมายความว่าคนที่ได้อังกฤษเกิน เอ้ย ไม่ใช่ คนที่ได้ฟิสิกส์เกิน สามสิบ เนี่ย ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับ โอเคนะ อ่า อยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ย มีตั้ง หกพัน กว่าคน นั่นหมายความว่าฟิสิกส์ ถ้าน้องเก่งฟิสิกส์นะครับ น้องได้ฟิสิกส์สัก สี่สิบ เนี่ย น้องก็แบบมีสิทธิ์ลุ้น ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ ประมาณเนี้ย สามพัน กว่าคนเองนะ อยู่ในช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ ครับ ดังนั้น อ่า ถ้าฟิสิกส์เกิน ห้าสิบ นะครับ น้องก็จะลอยลำแล้วเห็นปะอืมเนี่ยประมาณนี้ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้โอเคนะเออถ้าฟิสิกส์ ห้าสิบโอเคเพราะนั้นสรุปเลยนะเลขนะครับเลขเลขเนี่ยก็คือห้าสิบขึ้นครับ เอ่อฟิสิกส์ก็คือห้าสิบขึ้นประมาณนั้นอันนี้คือลอยลำแล้วนะครับก็คือคิดอะไรไม่ได้ก็คือเอ่อทำครึ่งหนึ่งให้ได้ถูกชัวร์ๆห้าสิบคะแนนก็ยังโอเคนะครับอืม เอาละเรามาดูเคมีเคมีเนี่ยรู้สึกว่าน้องๆบ่นว่าปีนี้เคมียากมากนะครับก็มันก็น่าจะยากจริงแหละดูดิ สี่หมื่น กว่าคนอยู่ในช่วงสิบถึง ยี่สิบคะแนนนะครับประมาณนี้อันนี้คือเป็นคะแนน น้องๆนะส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่เอ่อยี่สิบถึงสามสิบก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่า เอ่อน้องๆพวกนี้จะโดนตัดสิทธิ์อย่างน่าเสียดายเลยเห็นไหมอืมแล้วก็เกินหกเอ่อน้องที่เกินสามสิบเนี่ยยังมีอยู่แค่ สามพันเจ็ดร้อย เองนะครับ เกินสามสิบนะอยู่ในช่วงสามสิบถึงสี่สิบนะ สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็สี่สิบถึงห้าสิบเนี่ยอีก หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะอันนี้คือบอกอะไรเราบอกเราว่าเอ่อการที่แบบว่า เคมีครับถ้าเกินสี่สิบเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงนี้แล้วนะ พันเออเกินสี่สิบก็เก่งแล้วนะเคมีอะครับประมาณนั้นอ่ะเพราะนั้นพี่ก็เขียนเลยเคมีเกินสี่สิบก็เก่งแล้วประมาณนี้โอเคนะแต่ว่าถ้าเอาชัวร์ๆก็คือห้าสิบนะถ้าน้องได้ช่วงห้าสิบก็คือจะเจ็ดร้อยอันนี้คือลอยลำเลยนะเคมีแค่เกินห้าสิบนะครับก็พี่ว่าน่าจะติดแล้วแหละเออประมาณนั้นติดสักที่หนึ่งประมาณนี้นะครับส่วนชีวะครับชีวะน้องๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณนี้กันนะครับยี่สิบถึงสามสิบโอเคสรุปก็คือเหมือนกับว่าคะแนนน้องๆส่วนใหญ่นะครับก็คือ มีน่ะเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็คือไม่ถึงสามสิบกันซึ่งกสพทเขาจะตัดสิทธิ์เราอะซึ่งมันก็น่าเสียดายนะครับประมาณนี้ไม่เป็นไรก็คือน้องๆที่แบบว่าไปสอบมาแล้วครับรู้สึกว่าตัวเองพลาดก็ไม่เสียอ่าไม่ไม่ไม่ต้องเสียใจนะครับเราสามารถเริ่มใหม่ได้โอเคนะโอเคอ่ะแล้วน้องๆหกหกกับหกเจ็ดเห็นคะแนนของพวกรุ่นพี่ประมาณนี้แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์ให้ครับจากการฟังน้องๆหลายคนมาว่าปัญหาของตัวเองปัญหาของเด็กๆแล้วก็ปัญหาของในการสอบทำไมคะแนนถึงน้อยกันนะครับโอเคนะชีวะเนี่ยก็คือเกินสี่สิบก็มีอยู่แค่ ห้าพัน กว่าคนเองนะครับอืมเกินห้าสิบก็จะมีอยู่ สองพัน นะครับช่วงห้าสิบถึงหกสิบนะประมาณนี้โอเคเอาละจากตรงนี้นะครับพี่ขอสรุปคร่าวๆง่ายๆให้มันเข้าใจง่ายๆเลยนะครับคือในเรื่องของคะแนนนะครับเอ่อคะแนนเด็กส่วนใหญ่จะอยู่ต่ำกว่าสามสิบอ่ะพี่บอกเลยนะครับคะแนนอันนี้คือคะแนนเด็กส่วนใหญ่ใช่ไหมจะอยู่ต่ำกว่าสามสิบกันนั่นหมายความว่าเกินครึ่งเกินครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือน้องจะไม่ผ่านเกณฑ์นะครับโอเคนะอืมซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งก็คืออดเลยถูกไหมอ่ะประมาณนั้นอืม ดังนั้นดังนั้นนะครับในแต่ละวิชานะครับก็คือถ้าเป็นไทยเออถ้าเป็นภาษาไทยนะครับโอเคนะภาษาไทยน้องควรจะได้หกสิบนะครับอ่าสังคมน้องควรจะได้ห้าสิบ ถ้าไม่ได้ก็คือสี่สิบนะอันนี้ตามเลยนะครับอังกฤษเนี่ยก็คือสี่สิบ ห้าสิบ ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะ ส่วนอันนี้ก็คือคน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เคมี สี่สิบ ถ้าน้องอยากเอาชัวร์ๆนะครับ เอาชัวร์ๆอันนี้คือเป็นคะแนนอ้างอิงจากคะแนนของน้องๆที่ได้จริงๆนะ สมมติถ้าเราไม่ไหวจริงๆเนี่ยให้น้องตั้งไตรเกณฑ์ตามนี้ครับ พยายามทำไงก็ได้ให้ได้คะแนนประมาณนี้ ในข้อสอบของน้อง หกหก นะ ประมาณนั้นโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบว่า pattern ของพี่ pattern ของพี่ก็คือ พี่ว่าทุกปีก็คือพยายามให้ได้เกิน หกสิบ ทุกวิชาครับปลอดภัยโอเคนะ ก็คือทุกอย่างเลยเอาไงก็ได้ตั้งเกิน หกสิบ ติดแน่นอนนะครับ ประมาณนี้โอเคนะ คณิตสองกับวิทยาศาสตร์ทั่วไปนี่พี่ไม่พูดแล้วกันนะครับโอเคนะ เอาละสิ่งที่ประเด็นก็คือเหตุผลที่น้องๆได้คะแนนกันน้อยนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งเลยครับ น้องๆส่วนใหญ่จะบอกว่าข้อสอบยาก อืม ข้อสอบยากใช่พี่ก็ว่าจริงอ่ะคือข้อสอบหลังๆมันออกเน้นประยุกต์นะครับ ประยุกต์เยอะมากขึ้นโอเคนะโอเค แล้วคำถามคือแล้วเราจะรับมือไงกับไอ้พวกข้อสอบประยุกต์ดีเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นั่นก็คือการจะต้องฝึกโจทย์เยอะๆครับ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะ ฝึกโจทย์เยอะๆโอเค การที่จะฝึกโจทย์เยอะๆได้เนี่ยน้องๆหกหกหกเจ็ดฟังเลยนะครับ การที่เราจะฝึกโจทย์เยอะๆได้นั่นหมายความว่าน้องจะต้องรีบจบเนื้อหาไว ถูกไหมเพราะว่าถ้าน้องไม่จบเนื้อหาไม่ทันแล้วทีน้องก็จะฝึกโจทย์ไม่ทันถูกไหมครับเราต้องรีบจบเนื้อหาประมาณนี้โอเคนะอ่ะคำถามคือแล้วเราจะจบเนื้อหาได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนเขายังสอนแบบเดิมใช่ไหมคำว่าสอนแบบเดิมหมายความว่าไงสอนแบบเดิมหมายความว่าสอนอ่ามสี่เทอมหนึ่งมสี่เทอมสองใช่ไหมครับแล้วก็สอบนิดนึงสอบนิดนึงอะไรเงี้ยมห้าเทอมหนึ่งมห้าเทอมสองคือกว่าเนื้อหาจะจบอะครับมันก็ไม่ทันแล้วไงประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนว่าน้องๆส่วนใหญ่ก็คือเรียนกันไม่ทันนะครับที่โรงเรียนสอนไม่ทัน แล้วบางโรงเรียนก็ลอยแพเด็กด้วย เช่นปล่อยให้เด็กอ่านเองอะไรเงี้ยครับนั่นหมายความว่าน้องๆอาจจะพึ่งโรงเรียนได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะก็คือแน่นอนว่าจะต้องรีบหาสรุปมาอ่านให้จบเนื้อหาไวๆนะครับเราจะได้มีเวลาไปทำโจทย์ประมาณนั้นโอเคนะซึ่งวิธีที่เร็วสุดพี่ว่าเร็วสุดนะครับก็คือคลิปติวฟรีของพี่น่าจะช่วยน้องได้ค่อนข้างไวนะครับหรือว่าน้องหาหนังสือดีๆสักเล่มนึงหรือว่าสักสองเล่มเนี่ยมาอ่านเพื่อจบเนื้อหาให้อย่างรวดเร็วนะครับโอเคนะเพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยที่จะวัดว่าได้ไม่ได้พี่ว่าอยู่ที่ทำโจทย์แหละครับประมาณนั้น เพราะว่าข้อสอบส่วนใหญ่จะเป็นประยุกต์นะถ้าเราไม่ได้ฝึกโจทย์เลยแล้วบอกว่ามาเจอข้อสอบจริงๆพี่ว่าคะแนนมันก็จะประมาณนี้ครับอืม มันจะต่ำกว่าสามสิบนะครับเพราะว่าเราลองมาดูคนที่แบบว่าได้เกินแปดสิบขึ้นไปดีกว่าคนที่ได้เกินแปดสิบขึ้นไปเนี่ยน้อยมากเลยนะ พี่ว่ามันไม่ใช่คนเลยนะเนี่ยเออที่แบบเกินแปดสิบเนี่ยมันก็ยังมีคนเต็มนะเลขอ่ะเต็มร้อย ร้อยยี่สิบสามคนฟิสิกส์เก้าสิบห้าคนเนี่ยเออเคมีก็มีคนเต็มนะครับแต่ว่ามันน้อยมาก จริงๆอ่ะแปดสิบเนี่ย แปดสิบก็คือสี่สิบสองคนเองนะน้อยมากนะพวกนี้คืออาจจะเป็นพวก โอลิมปิกเคมีหรือเปล่าหรือว่าสวนหรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงๆอ่ะน้องลองดูอ่ะเคมีเกินหกสิบก็ยากแล้วนะประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆก็หวังว่าน้องๆคงจะได้ไอเดียนะเดี๋ยวพี่จะมีคอร์สนะครับต้องเร่งทำคอร์สแล้วรู้สึกเอ่อต้องช่วยน้องๆแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกจะไม่ทันเพราะว่าถ้าปล่อยให้น้องอ่านเองพี่บอกเลยว่าน้องไม่น่าทันนะครับแล้วเอ่อข้อสอบเนี่ยมันก็ คือมันใช้วิธีการเรียนแบบแบบเดิมไม่ได้แล้วไงครับ เพราะว่าน้องจะต้องฝึกประสบการณ์ในการทำโจทย์ เพราะว่าการที่จะลองคิดวิเคราะห์ได้เนี่ยน้องจะต้องทำโจทย์เยอะมากนะครับ เราถึงคิดวิเคราะห์ได้ค่อนข้างดีโอเคนะ ปัญหาของเราก็คือต้องรีบจบเนื้อหาเร็วๆนะครับ โอเคอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอ่อมีอะไรพี่ก็จะ มีคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าน้องๆที่กังวล หรือว่าจะวางแผนอะไรยังไง ก็คือทักมาคุยกับพี่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ที่ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น้องๆนะครับ โอเค